สัญญาณที่บ่งบอกว่าคลอดก่อนกำหนดมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ โดยปกติทั่วไปแล้วการคลอดจะอยู่ที่ 38-41 สัปดาห์ค่ะ แต่ถ้าคลอดก่อน 37 สัปดาห์ แสดงว่าคลอดก่อนกำหนดค่ะ ซึ่งทารกที่คลอดก่อนกำหนดมากๆเนี่ย ก็จะพบปัญหาสุขภาพร่างกายตามมาด้วยค่ะ 1. อาการมดลูกบีบตัวถี่ หรือที่เรียกว่าท้องแข็งมากขึ้นค่ะ หากพบอาการนี้บ่อยๆ ก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนด ควรมาพบแพทย์ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ 2. ลูกดิ้นน้อยกว่าปกติ การนับอัตราการดิ้นของทารกเป็นสิ่งที่คุณแม่ต้องทำอยู่ตลอดนะคะ หากพบว่าลูกดิ้นน้อยลงและน้อยลงไปเรื่อยๆ ควรรีบมาพบแพทย์ทันทีค่ะ 3. เลือดออกจากช่องคลอด หากพบว่ามีเลือดออกจากช่องคลอด ไม่ว่าจะอายุครรภ์เท่าไหร่ ปริมาณมากหรือน้อยก็ตาม ควรมาพบแพทย์ทันที เพราะอาจมาจากหลายสาเหตุ เช่น รกเกาะต่ำ แท้งคุกคาม รวมไปถึงคลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ และ 4. มีน้ำไหลออกจากช่องคลอด หากพบว่ามีน้ำใสๆ ปริมาณมากกว่าตกขาวปกติไหลออกจากช่องคลอด นั่นแสดงว่าอาจมีน้ำคร่ำแตกหรือน้ำคร่ำรั่วได้ค่ะ ซึ่งก็ทำให้เข้าสู่กระบวนการคลอดได้เช่นกัน หากมีอาการเหล่านี้ควรรีบไปโรงพยาบาลทันทีค่ะ ถ้าคลิปนี้ประโยชน์อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ